ชุดหนึ่งกี่บาทนะครับ
ทั้งชุดถ้าทั้งชุดก็คือประมาณ300,000นะคะ
ทั้งชุดถ้าแบบถ้าซื้อใหม่เลย 300,000 บาทเชียวเหรอฮะ
ค่ะ
คือถ้าซื้อใหม่ทั้งหมดนี้เลย
เฉพาะหมวดก็ 200,000แล้วค่ะ
เฉพาะหมวก200,000 บาท
แล้วก็เข็มขัดอะค่ะ
แม่เจ้าโอเค
ค่ะ แล้วก็ อันนี้ด้วยรวมทั้งประมาณ300,000นะคะ
แล้วถึงแม้ว่าจะราคา300,000เนี่ยถามจริงๆว่าหาซื้อได้หรือเปล่า
เพราะว่าเราก็เก็บทีละนิดทีละนี้ค่ะ ซื้อทีละชิ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ซื้อครบค่อยมาประกอบอะค่ะ
อ๋อ ฮะ อ๋อ คือจะไม่ได้ซื้อทีเดียวจะซื้อมาเรื่อยๆทีละชิ้น
ไม่ได้ซื้อทีเดียวอะค่ะเพราะว่ามูลค่าเยอะอะค่ะ
ปาโชทั้งชุดนี่300,000 บาทครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะ ขออนุญาตถ่ายนะครับเนาะชุดละ300,000 บาท คือถ้าหากว่าแบบจะต้องมาขอสาวอาข่าแล้วต้องซื้อชุดให้ชุดหนึ่งเนี่ยคงจะต้องคิดหนักมากเลยใช่ไหมครับ <laughs> แต่สวยมากนะ สมควรแล้วที่ราคาประมาณนี้ ขออนุญาตถ่ายนะครับ
จะเป็นไรไม่จะเป็นไรนะ
ใช้เวลาสะสมนานไหมครับ กว่าจะได้ชุดนี้
ก็แล้วแต่ค่ะ บางคนก็ถ้ามีตังค์ซื้อก็ต้องซื้อปี2
อ๋อ
ปีก็ได้ แต่ว่าคนที่ไม่มีตังค์ซื้อก็เก็บเรื่อยๆอะค่ะ
เก็บเรื่อย
จนกว่าจะครบหัวหนึ่งใบก็คือหลายปีเหมือนกัน
ๆโอเค
ค่ะ
ขอบคุณครับ